ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ทานของคนดี ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับทานการให้ หน้า 90 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ เฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ 22 ข้อที่ 192 หน้าที่ 192 ข้อที่ 148 และ เล่มที่ 23 หน้าที่ 240 ข้อที่ 122 ภิกขุทั้งหลาย สัปปุริสทาน5ประการนี้มีอยู่5ประการเป็นอย่างไรคือ 1. ย่อมให้ทานด้วยศรัทธา 2. ย่อมให้ทานโดยเคารพ 3. ย่อมให้ทานโดยการอันควร 4. เป็นผู้มีจิตอนุเคราะห์ให้ทาน 5. ย่อมให้ทานไม่กระทบตนและไม่กระทบผู้อื่น ภิกขุทั้งหลาย สัปบุรุษครั้นให้ทานด้วยศรัทธาแล้ว ย่อมเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มาก มีโภคะมาก และเป็นผู้มีรูปงาม สวยงามน่าดูน่าเลื่อมใส ประกอบด้วยผิวพรรณงามยิ่งนัก ในที่ที่ทานนั้นให้ผล ภิกขุทั้งหลายสัปบุรุษครั้นให้ทานโดยความเคารพแล้ว ย่อมเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคะมาก และเป็นผู้มีบุตรภรรยาทาสคนใช้หรือคนงาน เป็นผู้เชื่อฟัง เงี่ยโสตลงฟัง คำสั่งตั้งใจใคร่รู้ ในที่ที่ทานนั้นให้ผล ภิกขุทั้งหลายสัปบุรุษครั้นให้ทานโดยการอันควรแล้วย่อมเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มาก มีโภคะมาก และย่อมเป็นผู้มีความต้องการที่เกิดขึ้นตามการบริบูรณ์ในที่ที่ทานนั้นให้ผล ภิกขุทั้งหลาย สัปบุรุษ ครั้นเป็นผู้มีจิตอนุเคราะห์ให้ทานแล้วย่อมเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มาก มีโภคะมาก และเป็นผู้มีจิตน้อมไปเพื่อบริโภคกามคุณห้าสูงยิ่งขึ้น ในที่ที่ทานนั้นให้ผล ภิกขุทั้งหลาย สัปบุรุษครั้นให้ทานไม่กระทบตนและผู้อื่นแล้ว ย่อมเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มาก มีโภคะมาก และย่อมเป็นผู้มีโภคทรัพย์ไม่มีภยันตรายมาแต่ที่ไหนๆคือจากไฟ จากน้ำจากพระราชา จากโจรจากคนไม่เป็นที่รัก หรือจากทายาทในที่ที่ทานนั้นให้ผล ภิกขุทั้งหลาย เหล่านี้แลสัปปุริสทานห้าประการ ธรรมสามประการนี้คือ การให้ทานด้วยศรัทธา การให้ทานด้วยหิริ การให้ทานอันหาโทษมิได้ อันสัปบุรุษดำเนินตามแล้ว บัณฑิตกล่าวว่าเป็นทางไปสู่สวรรค์ ชนทั้งหลายย่อมไปสู่เทวโลกด้วยทางนี้ ดังนี้